วันนี้มาลานจอดรถชั้นที่ 5 กันค่ะ อันนี้ก็มาปิดหน้าต่างเหมือนเดิมนะคะ มาปิดหน้าต่างกันค่ะ วันนี้กรีดกระจกแจ่มใส แจ่มใสนะคะ ยายทองกรีดกระจกวันนี้ กรีดบานประตูแล้วก็ ปิด กรีดโถงลิฟต์ลานจอดรถ เลย ลานจอดรถ ยายทองวันนี้ยายกรีดกระจก กรีดกระจก ก็ เดินปิดหน้าต่างเตรียมกลับบ้านกันเนาะ
Thank you.
ลงบันไดหนีไฟนะคะ บันไดหนีไฟ จะมีสแกนบัตร สแกนบัตร ก็ลงบันไดหนีไฟ ชั้นที่ 5 6ที่ 5อันนี้ชั้นที่ 4ชั้นที่ 4ก็มีเป็นลานจอดรถนะตั้งแต่ 4 6 ถึงชั้น L เป็นลานจอดรถ ที่ยายทอง ต้อง ทำความสะอาดลิฟต์ลูกบ้าน 4ชั้น 4ห้องลิฟต์ลูกบ้าน4ห้องนี่ก็มาเดินปิดหน้าต่างชั้นที่ 3ชั้นที่ 4ค่ะชั้นที่ 4กรีดเมื่อตอนบ่ายโมงก็มากรีดกระจก คนเดียวนะคะคนเดียวกรีดกระจก กรีดแต่ข้างในข้างนอกไม่ได้กรีด แล้วก็ปิดประตู เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกบานกระโถงลิฟต์บาน โถงลิฟต์ แล้วก็ลานจอดรถ เรียกถูกหรือเปล่า โถง
Thank you.
เช็ด กรีดกระจก โถงลิฟต์ เขาพูดอย่างนี้ มันก็ลงบันได ลงบันไดอย่างนี้ทำอย่างนี้ทุกวันค่ะทำอย่างนี้ทุกวันนะ ก็ทำอย่างนี้ทุกวันมันก็เงียบเหงาตอนเย็นมันก็ แบบอะไรอ่ะ มันเงียบ มันก็เงียบ อันนี้ลงแล้ว ชั้นลงข้างล่าง เอาบานนี้ติด อ๋อ อันนี้ที่สามปิดแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ลานจอดรถทุกวัน ขอลงคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ ใครเห็นแล้วอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ยายทองด้วยนะคะ